แบบปีไงก็แล้วก็เมียนหนี
ก็เจริญ
นี่เดี๋ยวแมงเข้าหูเด้อ
เอ้า
นู่นในกำมังนู่นตั้งเยอะเลยนะ
ไม่ได้ใส่แว่นตามาเนาะมันดู
ในกำมังตั้งเยอะ
อืม
นิวออกไปเดี๋ยวมัน แมงมันเยอะ ออกห่างๆหลอดไฟ
อ้า
นี่นี่นี่เยอะแยะเลยนี่ เอ้ยจับไม่เป็นจับไม่ได้
จับอีเทียนเวีย ดูนั่นค่ะอันนี้ อันนี้จะจับ
โอ้ย
เองถ่ายถ่ายดีๆเดี๋ยวส่งให้ไอ้ ใบเตยดู <laughs> ใบเตยฉันอยากกินยายป๊อป
อ่ะเนี่ยกำลังมันออกเลยเนี่ยกำลังจับกันเลย <laughs> นี่ยายโอนจับเก่งถ่ายยายโอน
โอ้ นิวหาเบียบมาไกล
อ้าว
โอ้ยลมเลยนะ
แม่วะ
ฝนจะตกแล้วนี่
โอ้ยบักเร่งบัดบาน
แม่กำลังจับมันล่ะ นิวก็เอาไปใส่เองวะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะ โอ้โอ้เนี่ยสองไม้สองมือเลย เยอะมาก
ในถ่ายรูปดิเยอะไหม
นี่พุงกระดา
นู่กนองกะละมังนี่กะละมังกนองกะละมังกะละมังซอโนโกร
หนูว่าหนูใช้อันนี้ดีกว่า ใช้ประจำ
นู้กะละมังซอกกันน้องนู้นู้
นะ นั่นเลย
แม่อ้อหนูใช้
กระดานนู่นยังเยอะเลยนู่นกะละมังเสียนี่
แม่อ้อหนูใช้นี่เด้อ
อ๋ออย่างเยอะเลยอ่ะ
ข้างในนั้นอย่างเยอะเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ
โอ้โทร้ศัพท์
นี่
ครับ
นึกว่าแต่กะละมังนั้นบอกไว้ไหนว่าเยอะแยะ
ฟิน ธรรมชาติจริงๆ ยอด
พอแล้วเห็น